สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับเทคนิคนะครับการใช้งาน PowerPoint นะครับเป็น อี พี สอง นะครับ หลายคนนะครับอาจจะเคยเจอปัญหาว่าเวลาเราทำ PowerPoint เนี่ยโอ้โหทำซะอย่างสวยเลยนะครับใส่ฟอนต์ซะสวยงามเลย แต่พอเอาไปเปิดนำเสนอที่อื่น เครื่องที่นำเสนอไม่มีฟอนต์ครับเป็นไงฮะโอ้โหฟอนต์เพี้ยนฟอนต์พังแก้ไขอะไรก็ไม่ทันแล้ว วันนี้นะครับผมมีเทคนิคในการดาวน์โหลดและติดตั้งฟอนต์นะครับรวมถึงการบันทึกแบบฝังฟอนต์ลงไปด้วยนะครับเอาไปใช้นำเสนอที่เครื่องไหนก็ได้นะครับไม่มีพังไม่มีเพี้ยนแน่นอนนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งฟอนต์กันก่อนนะครับเป็นฟอนต์ไทยนะให้เข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอนต์ ดอท คอม นะครับแต่ตรงตัว O ตัวนี้นะครับให้ใส่เป็นเลขศูนย์นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าเว็บไซต์กันเลย เมื่อเข้ามาที่เว็บไซต์แล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นฟอนต์ไทยนะครับส่วนมากจะเป็นฟอนต์ไทยที่สวยๆนะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับฟอนต์นี้นะครับมีทั้งดาวน์โหลดแบบฟรีนะครับดาวน์โหลดแบบเสียเงินนะครับก็คือต้องสนับสนุนผู้ที่ดีไซน์แล้วก็ผู้ที่ทำฟอนต์ออกมาสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะสมมุติว่าเราเลือกฟอนต์นะครับเราก็เลือกดูนะครับสังเกตเห็นไหมฮะฟอนต์นี่สวยงามมากนะครับสมมุติว่าผมเลือกเป็นเอกมัยนิวแล้วกันนะครับผมคลิกเข้าไปดูนะครับรอสักครู่หนึ่งเมื่อเข้ามาแล้วก็จะมีตัวอย่างฟอนต์นะฮะเห็นไหมครับสวยงามมากนะครับทั้งตัวหนาตัวบางตัวเอียงต่างๆนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นแนวคิดในการทำฟอนต์ขึ้นมานะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นส่วนของการดาวน์โหลดนะครับเราก็ดาวน์โหลดลงมานะครับอ่าเมื่อดาวน์โหลดลงมาแล้วก็จะเป็นไฟล์ dot zip แบบนี้นะครับก็ให้เราเปิดเข้าไปดูในโฟลเดอร์นะครับจากนั้นก็ทำการแตกไฟล์ zip ก่อนนะครับก็คลิกเมาส์ขวานะครับเลือกแยกไฟล์ลงไปที่โฟลเดอร์นะครับเอกมัย new เสร็จแล้วเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับเห็นไหมครับก็จะมีไฟล์อยู่สองไฟล์นะครับก็ขึ้นอยู่กับฟอนต์นะครับเขาจะมีไฟล์ของฟอนต์แต่ถ้าเป็นไฟล์ฟอนต์เนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับให้เราทำการติดตั้งฟอนต์ได้เลยนะครับก็คลิกเมาส์ขวาเลือก install นะครับเสร็จแล้วเราก็มาเปิดไฟล์ PowerPoint กันนะครับดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับจากนั้นนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนฟอนต์นะครับสมมุติว่าผมเลือกหัวข้อนี้นะครับเราก็ดูชื่อฟอนต์นะครับฟอนต์ของเราชื่อเอกมัย New นะครับอ่าเราก็หาตัว e เนี่ยนะครับเอกมัย New นะครับอ่าส่วนนี้เราก็เปลี่ยนนะครับเอกมัย New เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งฟอนต์แล้วก็การใช้ฟอนต์ครับ คราวนี้มาถึงการบันทึกไฟล์นะครับ เพื่อไม่ให้ฟอนต์เพี้ยนฟอนต์พังนะครับ ในกรณีที่เราไปเปิดเครื่องอื่น แล้วเครื่องนั้นไม่มีฟอนต์นะครับ ง่ายๆนะครับ แค่ไม่กี่ขั้นตอนนะครับ ให้เราไปที่เมนูไฟล์นะครับ จากนั้นเลือก Save As นะครับ เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการจะเก็บนะครับ จากนั้นนะครับก่อนที่เราจะทำการเซฟให้คลิกตรงนี้นะครับ เลือก Save Option นะครับ เสร็จแล้วติ๊กเลือกตรงนี้ครับ Embed Fonts in the file นะครับ ก็คือฝังฟอนต์ลงไปที่ไฟล์ คราวนี้เราจะเลือกฝังเฉพาะในส่วนที่ต้องการไปนำเสนอหรือเปล่านะครับ หรือถ้าเราต้องการจะฝังเพื่อทำการแก้ไขต่อในโอกาสข้างหน้า หรือว่าส่งให้คนอื่นไปทำการแก้ไขต่อ แล้วก็ติ๊กเลือกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเลือกโอเค กด Save ตอบ yes นะครับ รอสักครู่หนึ่ง เห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อย คราวนี้นะครับ เมื่อเราเอาไฟล์นี้ไปเปิดเครื่องอื่นนะครับ ก็จะมีฟอนต์ติดไปด้วยนะครับ เราก็ไม่ต้องกังวลแล้วฮะว่าเวลาเรานำเสนอเนี่ยฟอนต์จะเพี้ยนฟอนต์จะพังนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าคนที่รับไฟล์ไปทำการแก้ไขเพิ่มเติมต่อจะไม่มีฟอนต์นะครับ หมดปัญหานี้ไปเลย เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับยังมีเทคนิคอื่นๆ อีกมากมายนะครับ มาให้ทุกท่านได้ใช้กันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ